ชาวเน็ตงง โฆษกรัฐบาลเผย ประชาชน 82% ยังต้องการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะกล้าเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่
ฮะ จริงดิ
เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2565 นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบเสียงสะท้อนและทุกกำลังใจของคนไทย ผ่านผลสำรวจความนิยมต่อนายกรัฐมนตรี จากสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลที่ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทุกสาขาอาชีพ กระจายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ระหว่างวันที่ 10-15 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่หรือ82%ยังต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ถือธงนำเพราะกล้าเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่ การบริหารงานใหม่ๆ การทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลุดออกจากการบริหารประเทศแบบรัฐราชการ นอกจากนี้ส่วนใหญ่หรือ74.3% ยังระบุว่า ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ และการเกรงใจทางการเมือง รวมทั้งการเกี้ยเสียผลประโยชน์กับข้าราชการ ซึ่งส่วนใหญ่หรือ69.9% ระบุด้วยว่า ในเวลานี้ยังไม่เห็นใครที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากไปกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เอาจริงดิ
นายธนกรกล่าวว่าที่สำคัญผลโพลยังชี้ให้เห็นด้วยว่าเสียงส่วนใหญ่หรือ71.3% นั้นทราบถึงการบริหารประเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า นายกรัฐมนตรีกล้าที่จะออกมารับผิดชอบทุกเรื่องวิกฤตในนามของรัฐบาล แม้ว่าจะเป็นเพราะหน่วยงานในหน้าที่ที่อาจจะปล่อยปละละเลยจนมีการสะสมปัญหาซึ่งเป็นการพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนยังให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากที่โพลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามารวมตัวกันตั้งคำถามมากมายถึงผลสำรวจดังกล่าวซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดล้วนไปในทิศทางที่ไม่เห็นด้วยกับผลสำรวจเท่าใดนัก ซึ่งบางรายได้ตั้งข้อสงสัยถึงวิธีการสำรวจของโพลนี้ว่าใช้กลุ่มตัวอย่างกี่คนกันนะและสำรวจมาจากที่ไหน พร้อมกับเสนอให้ซุปเปอร์โพลลองเปิดโหวตแบบสาธารณะเพื่อให้เห็นผลอย่างชัดเจนไปเลยกล้าหรือเปล่า
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ